เวียร์ชมวิกกี้ดูแลดีทั้งลูกและสามี แย้มมีเครื่องกรองอากาศเต็มบ้านเพราะห่วงลูก กำลังสนุกกับบทบาทคุณพ่อมือใหม่สำหรับพระเอกเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ตอนนี้ลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องวิรินเข้าสี่เดือนแล้วงานนี้คุณพ่อมาดเข้มพร้อมมาอัปเดตว่าปัจจุบันสนุกกับการเลี้ยงลูกมาก รู้สึกว่าเราเป็นพ่อได้ส่วนที่ทำคลิปกับลูกเพราะอยากให้มีส่วนร่วมเป็นครอบครัวขำๆลูกให้ความร่วมมือ โชคดีที่เขาไม่งอแงเป็นเด็กอารมณ์ดี พร้อมยกวิกกี้ เป็นภรรยาดีเด่นดูแลได้ดีทั้งลูกและสามี ช่วงนี้ยังไม่รับงานก็หาเวลาไปพักผ่อนต่างจังหวัดกันเรื่อยๆ แต่ถ้ากลับมารับงานยาว ต้องต้องคิดถึงลูกแน่นอน ห่วงเพราะเวลาเราออกมาทำงานเขาต้องอยู่กันสองคน และเวลาภรรยาทำงานเขาก็ต้องสต็อกนมไว้ เราก็ต้องดูแลลูกฝึกไว้เป็นเวลาที่ต้องไปทำงาน เราจะคุยกันตลอดว่าใครมีงานตอนไหนกี่โมง พร้อมแย้มช่วงเดือนเจ็ดเวียร์คุณพ่อลูกหนึ่งก็มีถ่ายหนังแต่น้องวิรินคงโตพอจะออกนอกบ้านได้บ้าง คงพาน้องไปทำงานด้วยเพราะทุกที่คือห้องเรียนยัน ไม่แบ่งความรักว่าลูกติดใครหรือรักใครมากกว่าเลย มั่นใจบ้านเราไม่มีแบบนั้นแน่นอน เพราะอยากให้เขาอยู่ได้กับทั้งคู่ อย่างวันนี้ภรรยามาดูหนังลูกก็อยู่กับอาม่าและคุณอาเขาก็อยู่ได้ พอถามถึงอากาศประเทศที่ตอนนี้ร้อนมากเราก็ไม่พยายามพาลูกไปแต่ไม่อยากให้อยู่ห้องแอร์ตลอด โชคดีเรามีบ้านที่ต่างจังหวัดก็พาไปเพราะที่นั่นอากาศดี เดี๋ยวจบอีเวนต์หนังก็จะไปยาวเลย แถมตอนนี้มีเครื่องกรองอากาศเต็มบ้านและพกไปด้วยตลอดพยายามเซฟลูก แต่เวลาจะออกจากบ้านก็เช็คอากาศ พอเราเป็น พ่อก็คิด
Are you ready for the movie today?
เผื่อลูกเยอะพยายามพาเราออกจากบ้านตลอด
Hmm? Let's go to Paragon Cineplex.
ฝากกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
Alright.